วิธีเสียบยอดลีลาวดีแบบง่ายๆ โดยใช้สิ่งนี้ สวัสดีครับ Tawan Janjao farm วันนี้จะพามาชม วิธีการเสียบยอดลีลาวดีนะครับ พอดีว่าต้นนี้นะครับเขาโดนน้ำท่วมนะครับ แต่ส่วนยอดเนี่ยครับเขายังมีชีวิตอยู่ยังสดอยู่นะครับ แต่ส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับ ที่โดนน้ำท่วมแห้งไปหมดแล้วนะครับ แห้งตายไปหมดแล้วนะครับ ก็ถ้าปล่อยไว้ก็จะตายไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งต้นนะครับ ฉะนั้นเราก็เอาส่วนยอดนะครับที่ ยังสดอยู่นะครับ ไปเสียบฝากกับต้นใหม่นะครับ เพราะ ต้นนี้ดอกสีสวยดีนะครับ ออก สีอมชมพูชมพูนะครับ เราก็ทำการตัดยอดส่วนที่ด้านบนนะครับ ที่ยังสดอยู่ ไปเสียบฝากกับต้นอื่นนะครับ ตัดก็ระวังยางด้วยนะครับ บางท่านแพ้จากคันนะครับ ยางจะเป็นยางขาวๆนะครับ เห็นไหมครับ หยด เยอะมากเลยนะครับ เราเมื่อเราได้ยอดแล้ว เราก็เอาไปเสียบฝากกับต้นอื่นนะครับ อันนี้ผมจะมาเสียบฝากไว้กับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ พอดีช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีใบนะครับ เขาจะสลัดใบทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาเสียบฝากไว้กับต้นนี้นะครับ มาเสียบยอดไว้นะครับ ก็วิธีการก็ตัด ยอดส่วน ของต้นที่เราจะมาฝากไว้นะครับ ตัดออกนะครับ แต่ ในคลิปนี้นะครับเนี่ยที่ผมกำลังตัดเนี่ยพอดีผมตัดด้านล่าง ปรากฏว่าตัดไม่ขาดนะครับ ต้นเขาค่อนข้างที่จะแข็ง ฉะนั้นเราจะสามารถตัดได้เฉพาะ ตัวยอดด้านบนนะครับ ตัวยอดอ่อนๆนะครับ ที่สามารถเอามาเสียบได้ ตอนแรกตั้งใจจะตัดครึ่งเลยแล้วก็เสียบพอดีตัดไม่เข้านะครับ ก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับ มาตัด นะครับ ยอดด้านล่างนะครับ เสียบฝากไว้ เห็นไหมครับ ยางจะเยอะมากเลยนะครับ ระวังด้วยนะครับ บางท่านคันนะครับ เราก็เอายอดที่เราตัดมานะครับ มาเสียบฝากนะครับ จะใช้แค่ ไม่เยอะครับเนี่ยครับ แค่ด้านยอดด้านบนก็ใช้ได้ ส่วนที่ตัดทิ้งไป ด้านล่างที่ตัดร่วงลงไปนั่นเอามาเสียบก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่พอดีว่ายางมันเลอะมือนะครับ ทั้งบนทั้งล่างก็ ตัดทิ้งดีกว่านะครับ ส่วนตอที่เราจะเสียบนะครับ เรามาปาด เป็นปากแหลมๆแบบนี้นะครับ ในคลิปนี้อาจจะปาดเป็นแบบแหลมๆนะครับ โดยใช้ ที่เสนอตอนต้นนะครับ ก็คือจะใช้เคเบิลไทนะครับ หรือสายรัดนะครับพลาสติก มารัดนะครับ วิธีนี้จะง่ายนะครับ เราก็จะตัดปาด ทั้งตอและยอดนะครับ ให้เป็น เอียงเฉลียงแหลมๆแบบนี้นะครับ ให้ประกบให้เท่ากันนะครับ จะให้ดีก็คือเลือก กิ่งที่ ขนาดเท่ากันด้วยจะดีนะครับ จะประกบเข้าสวยงามแผลจะสวยนะครับ สิ่งที่ผมเอามาทำมารัดเนี่ยคือเนี่ยครับที่เรียก cable tie นะครับ ร้าน 20 บาทก็มีขายนะครับ ที่มีเนี่ยครับ เอาหางมาเสียบตัวหัวแบบนี้นะครับ จะรัดตึงได้ดีมากเลยนะครับ เราก็ใช้เจ้า cable tie นะครับ มารัด นะครับ เสียบเข้าไปที่หัวนะครับ แล้วก็ ลูดเลยครับ เขาจะล็อกติดแน่นเลย นะครับ จะง่ายกว่าใช้เทปพันหรือคลิปก่อนหน้านั้นผมปาดตรงๆ แล้วก็เสียบแบบนั่งแท่นแบบชนชมนะครับ ตัว cable tie นะครับ จะ ใช้ง่ายกว่านะครับ เห็นไหมครับ รูดปื๊ดเข้าไปแล้วก็ล็อกเลยนะครับ อันนี้กิ่งใหญ่หน่อยผมใช้ 2 เส้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนหางที่เหลือก็ตัดทิ้งออกนะครับ ให้ดูเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วก็เราใช้ ถุงพลาสติกครอบอีกทีนะครับให้ดูแผล นะครับ ถ้ากิ่งใกล้เคียงกันนะครับ เราปาด พอดีกันก็จะประกบกันสนิทดีนะครับ จะติดง่ายติดไวนะครับ แล้ววิธีนี้ก็คือไม่ต้องพัน เทป ทาบกิ่งนะครับ เพราะ ยางเนี่ยเขาจะเยอะมาก ก่อนหน้านั้นผม ใช้ถุงครอบแบบปิดสนิทมัดแน่นๆ บางทียางเขาไหลมาจนท่วม แล้วก็ทำให้ ยอดเน่าได้นะครับ หลังจาก มัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ใช้ถุง ครอบไว้ เพื่อเก็บความชื้นส่วนยอดไว้นะครับ เพราะตอนนี้เขายังไม่มีอาหารส่งขึ้นไป เลี้ยงส่วนยอดนะครับ ก็ไม่ให้เขาแห้งนะครับ มัด2รอบก็พอครับ บางทียางหยดมาเพื่อที่จะให้เขาไหลซึมออก ทิ้งออกด้านล่างไปนะครับ ถ้ายางขังไว้ ในกิ่งบางทีจะทำให้เน่าได้ง่ายนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ หลังจาก เสียบไปได้7วันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวยอดดู สดชื่นขึ้นมานะครับ เริ่ม สดใสขึ้นมานะครับ7วัน วิธีนี้จะดูเหมือนจะติดง่ายกว่า แบบ ปาดตรงๆด้วยนะครับ ในสำหรับกรณีเสียบ ลีลาวดีนะครับ แล้วก็ยางไหมครับ เมื่อเราใช้ cable tie รัดอย่างเดียวนะครับ ไม่พันเทปนะครับ ยางก็จะแห้งง่ายนะครับ แห้งไว ส่วนที่ไหลลงมาก็ไหลออกทิ้งไปนะครับ ส่วนยอดแข็งดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งไว้อีกสัก 7-8 วันเราค่อยมาแกะถุงกันนะครับ หลังจากเสียบไปได้ 15 วันนะครับ สังเกตตัวยอดด้านบน เริ่มมียอดแดงมาแล้ว เริ่มแตกยอดแล้ว ฉะนั้นแสดงว่าติดแล้วล่ะนะครับ อันนี้เราก็แกะถุงได้แล้วนะครับ เพื่อให้ยอดเขาแตกเจริญเติบโตต่อนะครับ ผมทำไว้2กิ่งนะครับ ด้านบนอีกกิ่งหนึ่ง นะครับ อันนี้แผลด้านบนคือปาดไม่สวย ลองดูนะครับ ก็ติดเหมือนกันนะครับ รู้สึกเหมือนจะติดง่ายดีด้วยนะครับ ก็ ในกิ่งนี้เราก็เริ่มแกะถุงนะครับ จะแกะออกหรือจะใช้มีดตัดก็ได้นะครับ บางทีเราดึงยางเนี่ย จะพลาดไปโดนตัวยอดที่เราเสียบแล้ว หักนะครับ ชนหักก็มีนะครับ เมื่อปลดออกมาเรียบร้อยนะครับ ยอดเริ่มมีสัญญาณชีพมาแล้วนะครับ เริ่มมียอดแดงๆแตกออกมาแล้ว แสดงว่าติดแล้วนะครับ มาดูแผล ก็ถือว่าสวยงามดีนะครับ ก็ลองไปทำกันดูได้นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม